สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ ลงมานาก่อนครับผม เพิ่นมีวัตถุดิบ อาหารป่า มาทำกินเชื่อครับ นี่ครับ อาจจะเบิ่งน่ากลัวนะครับสำหรับ ไอ้จนย้ำสำหรับคนอีสานแล้วมันเขากินกันอยู่ครับนี่ครับ งูครับผม เพิ่น รถเกี่ยวเขา <laughs> เหยียบมันนะบ่ได้ผมบ่ได้ขามันเลย นี่ครับ งดราม่าด้วยครับเพราะว่ามันเป็นอาหาร ป่า ของคนอีสานครับ งดราม่าทุกกรณีนะครับผม เพราะมันเป็นอาหาร ป่าชั้นเลิศ อยู่ในร้านอาหารป่าก็ต้องมีครับพวก ผัดเผ็ดงูผัดหยังเนี่ย เพิ่นมีก็จะมาผัดเผ็ดครับ ผัดเผ็ดอสรพิษ รถเกี่ยวเหยียบมัน <laughs> บริขานะออกตัวก่อนบริขามัน โอเคครับผมรอยต่างครับผม ผัดเผ็ดอสรพิษ วัวรอบแรกเขาก็เอามาหล่นเลยเอามาหล่นปะ หล่นเลยปะเอาลงได้ปะ
เดี๋ยวลุกก่อน
ไปเล่นอย่าไปเล่น เอาบางนี้อย่าไปลอกน้องไว้ห้วยไปตาเถอะ
แต่ตัวใหญ่มันไหนละยัน
เนี่ย
ใหญ่ได้ใส่ล่ะ
มันน่ารถเกี่ยวมันเอ็ดไป3ตัว
อ๋อ
งูหนูกับ3ตัว
แล้วเรากินแล้วบ่
หนู3งู3รถเกี่ยวเห็ดเบอร์ รถเกี่ยวเห็ดมัน มันตายโดยรถเกี่ยวนะจ๊ะ เอารถทำไหน
แล้วก็ล่นจนขูดออก
เอาไปเย็บไปสมอน ทานให้คุณไปแน่
จีจีจนใหม่จนกาว่าขูดออก
โอเคโอเค
ไปดูหนัง
ครับผม หลังจากร่นแล้วก็คั่วเรียบร้อยแล้วก็จะมาฟักครับผม นี่ครับผมหลังจาก ฟัก มุนๆก็จะเอาไปพัดกันแบบนี้
ผัดกะเพราได้ด้วย
เครื่องผัดจะมี กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็พริกสดพริกแห้งครับใส่ไปเลยนะครับแล้วโขลกให้ละเอียดเลยครับผม ประมาณนี้ละโอเค แค่นั้น
แตกไหมวะ
ใช่แล้วเนาะ
โอเค
<coughs> มาแล้ว ทำการพัดครับผม พัดแล้วพัดแล้ว หอมหอมหอม
พอแล้วนะ ไม่ใช่ลงนี้ ต้องใช้เยอะหน่อยเพื่อดังครบ
ต้องใช้น้ำล้างโคกน้ำ ต้องเสียต้องมีน้ำล้างโคกด้วยครับ หอม เอาไอ้พวกหน่อยถ้าจับอุปกรณ์ให้ซอยนะ โอ้ลม
ได้
มีวีงูตัวหนึ่งแล้วเว้ย ครับผัดเผ็ดไอ้อสรพิษ
ดูยังเลย
ตั้งแถวกับซับไปสั่นละมันก็ ซักกระซับตำนั่นละ แสบเลย แสบเลย
แล้วน้ำมันหอย น้ำมันหอย ตัวไหนน้ำมันหอยตัวนี้น้ำมันหอยตัวนี้ซอสเขียวฝาเขียวมันวะ
แม่น แม่น ใส่รสดีลงไป สองฝ่ามือหน่อยตา มันจะเข้มใช่ไหม ครับ อาหารปลาหากินยากครับเป็นหากินง่ายเลยเนี่ยทำรถบ่เหยียบรถเกี่ยวเขาบ่เหยียบบ่ได้กินมาเลยเนี่ย
ใส่โอมามินะโอมามินิดหน่อย
นี่เอาไหม เออ
โอมามิ เรามาตามด้วยรสหอย ตัวนี้รสหอยเนาะ
เอาไว้
เคี่ยวเคี่ยว ลูกนะ
แน่นอนเหรอ
วนสามรอบนะครับเทคนิค
เพื่อ เฮ็ดเพื่อจังพ่นซ้ำหรอกเลย
เทคนิคในการว่าหนึ่งช้อนโต๊ะเครื่อง
โอ้
วนสามรอบ
สั่งว่า โอ้โห
ไฟมันบ่ได้ ระเบิดเป็นไง
กันเลย
ได้เลย ปลาเขียวเนาะ
หอม กระเทียม
เขียวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
โอ้ ตอนต้นลวง
ลองนิดหน่อย
ของตาจะระเบิด
เดี๋ยว น้ำตาลจะตัดทีหลังครับ ลุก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 ไว้ลุก
ผัดเผ็ดอสรพิษครับผมอาหารหากินยาก
หมายกันนี่
หากินยากตัวยากนะ
ลุกแล้ว
หมายที่
มาแล้วมาแล้วมา
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
แก้ว
ไป
นี่ละมึงแสบต้องฝีมือคนนี่ละ มึงแสบต้องฝีมือเขาลงนะเอาฝีมือลงมา
ต่อไป
กิน
มันจะกระดูก
ไม่ได้กระดูก
ชิมดีกว่า
ชิมดิเหรอ
โอ้ชิมดีกว่า
ตัว
ชิมดีกว่า เดี๋ยวนะ
กินเลยต้องมีการชิมเลยเนี่ย อันนี้รสชาติ นี่ โต๊ะเจน้ำ ได้ยินบอดิ พัดเป็นน้ำโต๊ะเจน้ำโอ้ยสุดยอดแล้วห้าใจไหน โอ้ย โอ้
เรา
เกี่ยวเสียงโต๊ดเว้ย แก้ว
มันหอมมันหอม
ไปอีกที
โตเกียว
ครับผม ผัดเผ็ด อสรพิษครับ
เอาล่ะ
ใส่ใบกะเพราเนี่ย เอาไปใส่ใบกะเพราลงไปครับผม จาม สุดยอดเลยครับ
กินมากินมา
กินมาแล้วกินมาแล้ว ว้าว แล้วเลยครับ
จานอะไรกิน
ตอนหน้าจานหน้า เตรียม
จานไหนกินวะ
กินเลยครับที่นี่
เออมาสวยๆมา
เอาแล้วครับ ไปพี่กัน ลูกโดดเนี่ย ไม่ง่ายคือกับบ่แม่นลูกโดดลืม นี่อะไรวะ
นี่เป็นกระดูกไหม
กระดูกเนาะระวังหมูเนาะ อาหารปลา กินอาหารปลาทุกชนิดมีกระดูกหมดถ้ามีกระดูกว่าจะอันนี้ดอกเด็กกระซังนกเกลื่อน กินรสชาติซื่อๆกินข้าวหมูซื้อมัน เฮ้ย
โดนแล้วโซ่เดี๋ยวออก ห้ากระทะอยู่วะ
โอ้ โอ้ตดเป็นไส้ตดใส่ เดี๋ยวไม่ทำตดสิ สามนานแล้วก็จีแล้ว นี่ครับผม ผัดเผ็ด หอมหอมโอ้สองมาสองสี่บางท่านหนึ่งสามมัน สองมาสี่ห้าสิบสิบเดี๋ยวสิครับท่านหนึ่ง เป็นไง
ไม่รู้ว่า
เป็นไงวะ ชิมคำหนึ่ง
ไอ้หัวมันตัดถิ่มอร่อยนั่นหรอ
เขาจะไป
นะ เจ๊ไหนหน่อยบ่
นู่นหรอนึบ
โอเคอยู่บ่โอเคอยู่บ่
มากินที่นี่กินกินกิน
ครับ ขอไม่ต้องพูดไม่ต้องอันหนึ่งก็เลย ไม่ต้องมากเลย
กินคำเดียวแลนนี้เลยบ่ล่ะเพชรบ่
ไอ้เนี่ยบ่
จะยอมพัดเพชรบ่เว้ย
ไอ้ม้านอนนี่นอนตรงนี้
ไอ้รถไม่ขาย
พวกเฮ้ยกินนี่ ใครเอาออกกินตัวมันจะกินอะไรมันกินพวก เนียนโลน้ำแล้วนี่เต็มถ้วยน่ะ
เฮ็ดอะไรกับเขาอยู่นะ
อายุ
สมไม่ถือแสบเลย
แสบเบื่อนครับเพชร อาหารแปลกไง เพชรแน่นครับผม เต็มเต็ม ทางตรงทางขวา เพชรเนี่ย
เอาลูกโดดเลยโซ่เลย
ไอ้เชี่ยเพชรวะ
ชิมบ่เผ็ด
มากเลย
ฟังเสียงฟังเสียงอ่ะกับ
แล้วก็ดูกับเนื้อ เป็นไง
น้องกิน
กิน
เออ
เออตรง
ไอ้เชี่ยมากิน ไอ้เชี่ยก็มากิน
ไม่แบบหอนปะ
อยากกินเนี่ยมันนานนะ
ครับ เอาหอนเลยไปเนี่ย เอาไปเราบอกว่าเราว่า
กินน้ำพอต้มมันก่อนแล้ว
โอ้ยไปเนี่ยครับ
เผ็ดมาก
กินหน่อยมา แล้วมันก็หัวเลย เขาก็มือ
ครับ โอเคครับผม หลังจากกินแล้วครับ นอนเล่นตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับในเวลากลับแล้ว รสชาติมันก็ สำหรับคนมันก็กินนะครับมันก็จะ ผมว่ามันคือไก่ ที่มีกระดูก <laughs> เป็นอาหารแปลกอาหารป่าแปลกๆครับผม สำหรับคนอีสานครับมันเป็นเรื่องปกติในการกิน งูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะกลับแล้วครับ ถ้าชอบวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เวลาผมลงคลิปจะได้รู้ว่าผมลงนะ แล้วก็ฝากด้วยนะครับด้วย แค่นี้ครับผม กลับแล้ว